ข่าว น้องผิงผิงและครอบครัวมาเยือนสันติอโศก วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องผิงผิง สรวีย์ ธนพูลหิรัญ แชมป์จากเวที The Golden Song ซีซั่นสอง พร้อมคุณพ่อและคุณแม่ ได้มาเยือนสันติอโศก เพื่อให้สัมภาษณ์โปรโมท งานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ ซึ่งเมื่อน้องผิงผิงมาถึงพร้อมครอบครัว ได้กราบนมัสการท่านจันทร์ พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านสมณะเมืองแก้ว ติสวโร ที่บริเวณศาลาวิหาร และร่วมรับประทานอาหารมังสวิรัติที่ใต้โบสถ์ โดยมีคุณลุงแซมดิน เลิศบุตร ที่ปรึกษาคณะกรรมการชุมชน ร่วมพูดคุยสนทนาต้อนรับ ต่อจากนั้นเป็นการให้สัมภาษณ์ของน้องผิงผิง บริเวณหน้าน้ำตกสันติอโศก น้องผิงผิงบอกว่า บทเพลงที่ครูรักรักพงษ์แต่งนั้น มีการใช้ถ้อยคำและภาษาที่สละสลวยเป็นอย่างมาก น้องผิงผิงยังได้กราบนมัสการ และรับฟังโอวาทสนทนาธรรม กับท่านสิกขมาสชิกตาตั้งเผ่า พร้อมขึ้นไปเยือนงานศิลปะโลกุตระ บนพระวิหารพันปี เจดีย์บรมสารีริกธาตุด้วยครับ ในงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ น้องผิงผิงจะได้ขับร้องสองบทเพลงด้วยกัน คือบทเพลงผู้ครองรัก ร้องคู่กับคุณแอ๊ก โชคชัย และเพลงเดี่ยว คือเพลงชื่นรัก ซึ่งจะได้เปิดตัวในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ